เธอเป็นหยัง
โอ้อีกบ่กี่เดือนเขาก็สิเลือกตั้งเนาะ เราก็อยากลงนายก เธอพอสิมีพี่มีน้องช่วยฉันได้บ่
เออดีข้อยก็เห็นดีนำเจ้าอยู่ดอกเฒ่า จั่งซั้นเราก็มาลองเบิ่งเนาะ
โอ้สวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับโอ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม้สวัสดีครับท่าน
ตั้งแต่เป็นนายกมาแล้วรู้สึกว่า เหลี่ยมใสเนาะครับเนาะ
โอ้ครับผม
อันธุระหลายบ่ครับเวียกหลายบ่ครับเนาะช่วงนี้
โอ้ก็มีเรื่อยๆล่ะครับท่านมีเรื่อยๆครับผม
ครับ มื้อนี้มีธุระไปทางไหนบ่ครับ
มื้อนี้มีประชุมกับผู้ว่าเรื่องงบประมาณของตำบลเฮานี่ล่ะครับ
โอ้ครับสุดยอดสุดยอดครับโอ้ยตั้งแต่ ได้ท่านนายกมานี่ก็รู้สึกว่าตำบลเฮาดีขึ้นเนาะครับยังไงก็ขอตัวนะครับเด้อครับขอตัวครับขอตัวครับผมครับ
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
มาเฒ่ามากินข้าว
เอางั้นมื้อนี้ได้หยังกินละเฒ่า
เด้ต้มปลานี่
<coughs> เฮามันบ่แม่นคนธรรมดาแล้วเด้โตสิมานั่งกินนำเฮาคือเก่าบ่ได้แล้วเด้นี่
พ่อเนี่ย
พุ่นน่ะโตคนธรรมดาต้องไปนั่งกินอยู่พุ่น แบบนี้บ่ได้เด้ผู้อื่นมาเห็นเขาสิบ่ให้ความเชื่อถือเฮาได้นี่ ไปๆเดี๋ยวเฮาสิหากินเองดอก
เฮ้ย มึงใหญ่ถึงที่กูเด้อห่ามึง
โอ้ยได้นอนใกล้เมียก็มีแฮงแล้วล่ะ เอา เอา เอาเจ้าเป็นหยังอยู่นี่
กูเป็นคนธรรมดา มึงนั้นมันบ่เป็นคนธรรมดา มึงบ่สมควรสิมายุ่งกู
ว้าย เอาคือว่าจั่งซั้นเดี๋ยวมื้ออื่นข้อยไปลาออกก็ได้ข้อยอยากเป็นคนธรรมดาข้อยอยากนอนนำเจ้าเฒ่า
เฮ้ย ไปดี ดี